สวัสดีค่ะ หลังจากที่ต้มไก่แล้วก็หุงข้าวเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มรสเด็ดๆกันค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีพริกขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็เอาลงเครื่องปั่นไปได้เลย เราก็จะใส่ในส่วนของเนื้อกระเทียมดองลงไปด้วยนะคะ หั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เราใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ทันค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็น้ำซุปไก่ของเราหนึ่งกระบวยนะคะ แล้วก็ปั่นเลย ชิมรสชาติดูเอานะคะ ไม่พออะไรก็เพิ่มเติมเอาได้ค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วยของเราได้เลย แล้วเราก็จะมาแต่งเติมด้วยขิงนะคะ หั่นเป็นเส้นยาวๆค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่แล้วก็เครื่องในนะคะ ที่เราต้มไว้ค่ะ ผักของเราก็จะเป็นแตงกวานะคะ ทานคู่กับแตงกวาก็จะเข้ากันมากๆเลยค่ะ โรยหน้าด้วยหอมซอยค่ะ พอเราจัดจานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทานคู่กับน้ำจิ้มค่ะ เราก็จะราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตบท้ายด้วยน้ำซุปของเรานะคะ หลังจากที่เราตักไก่ออกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ฟักลงไปต้มนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็โรยด้วยหอมซอยค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ และแล้วข้าวมันไก่ของเราก็จบครบสูตรไปแล้วค่ะ กินกันได้เลย